ครับการรอนี่มันทรมานอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นการรอความตายนี่ มัน คงอธิบายไม่ถูกครับรู้สึกหดหู่ใจนะครับเหมือนที่เป็นในตอนนี้นะครับ คนที่ว่าเขารอการรักษานะครับคนจนๆเนี่ย บางคนรอจนตายนะครับก็ยังไม่ได้รักษาแต่คนรวย แต่ก็มีอภิสิทธิ์อะไรได้รักษาทั้งที่เป็นคนเหมือนนั่นนี่ครับ ผมก็เลยเขียนเพลงนี้ครับชื่อเพลงว่ารอความตายครับ คำว่ารอที่ทรมานที่สุด เป็นการรอ จนลมหายใจ สุดท้าย รอความตาย ไม่มีสิทธิ์รักษา เพราะ ไอ้คำว่าจน แต่ฉันก็คนเหมือนกัน กี่ชีวิตต้องมาสังเวยให้ความเย้ยหยัน ของคนเพียงไม่ กี่คน ที่เห็นแก่ ตัวหลงมัวเมา อำนาจเป็นมัจจุราช ใส่สูทผูกไทย ปราบเอาชีวิตคนไทย เมื่อวานนี้พ่อยังอยู่กับหนู นั่งเฝ้ารอรถ พยาบาล แต่ตอนเช้าหัวใจแตกสลายกอดร่างกายที่ไร้วิญญาณ นานไปไหม นานไปไหม ที่ให้ฉันรอ จะให้รอ รออีกนานแค่ไหน รอจนตาย จนลมหายใจสุดท้าย กี่ศพแล้ววันนี้ ที่รอจนถึงวันตายแต่ปีศาจร้าย ยังไม่จะเอาชีวิต ใส่สูทผูกไทย มันนั่งอยู่บนเก้าอี้ กี่ชีวิตต้องมาสังเวยให้ความเย้ยหยัน ของคนเพียงไม่กี่คน ที่เห็นแก่ ตัวหลงมัวเมา อำนาจเป็นมัจจุราช ใส่สูทผูกไทย พรากเอาชีวิตคนไทย จะให้รอ รออีกนานแค่ไหน รอต่อไป จนลมหายใจสุดท้าย กี่ศพแล้ววันนี้ ที่รอจนถึงวันตายแต่ปีศาจร้าย ยังไม่จะเอาชีวิต จะให้รอ รออีกนานแค่ไหน รอต่อไป จนลมหายใจสุดท้าย กี่ศพแล้ว วันนี้ ที่รอจนถึงวันตายแต่ปีศาจร้าย ยังไม่จะเอาชีวิต ใส่สูทผูกไทย มันนั่งอยู่บนเก้าอี้ ตัวเดิม ใครคือมัจจุราชนะครับที่ใส่สูทผูกไทยนะครับ มันพากชีวิตคนไทยไป ลุยแล้วนะครับ